สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับพามาดูวิธีการปลูกขึ้นฉ่ายแล้วก็ การเลือกเมล็ดพันธุ์ขึ้นฉ่ายนะครับ อันนี้ผมเลือกเมล็ดพันธุ์ของปลาทองนะครับ แบบนี้นะครับ ขึ้นฉ่ายนะครับที่ผมปลูกก็คือจะปลูกในระบบไฮโดรโปนิกนะครับ โดยการหว่านลงในดินพีทมอสแบบนี้ทุกคน อันนี้ก็คือ เพาะ มาแล้วเจ็ดวันนะครับทุกคนผมจะเอาไว้ในที่มืดนะครับ ก็คือผมใส่ไว้ในลังโฟมนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ หว่านครั้งแรกวันที่สิบสามนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสิงหา เจ็ดวันพอดีทุกคนนะ ก็เอาออกมาได้แล้วนะครับ เจ็ดวันนี้ก็ออกมารับแสงแดดอ่อนๆหรือว่าไปไว้ใต้สแลนนะครับโรงเรือนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับทุกคนกำลังงอกออกมาเป็น ขาวๆแบบนี้นะครับนี่นี่ แบบนี้นะครับนี่ แบบนี้เราก็ออกมามาได้แล้วนะครับนะถ้าเราเอาไว้ในที่มืดหลายวันนะ ต้นก็จะยืดนะครับทุกคนนะ จะไม่สวยนะครับประมาณเจ็ดวันพอดีนะเจ็ดแปดวันไม่เกินนี้นะครับ ก็คือเมล็ดพันธุ์ขึ้นฉ่ายที่เพาะเนี่ยนะครับ อัตราการงอกดีมากเลยนะครับหรือท่านใด ที่จะนำไปปลูกแบบว่า ในแปลงนะครับก็สามารถหว่านได้เลยนะครับอ่าอันนั้นก็คือหว่านได้เลย ก็ไม่มีการ ปิด ไว้ในที่มืดแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็เอาฟางนะทำเป็นแปลงยกร่องขึ้นมา หว่านไปเสร็จแล้วก็เอาฟางคลุมนะครับ แต่ว่าก็จะนานหน่อยนะแบบนั้นนะก็หลายวันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็ แปดเก้าวันสิบวันนั่นแหละนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ผมจะปลูกในระบบไฮโดรโดยที่ จะให้ ต้นเขาสูงขึ้นมาสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะครับนะผมก็จะถอนขึ้นมานะครับทุกคน จะถอนขึ้นมาแล้วก็ล้างราก แล้วก็เอาใส่แผ่นฟองน้ำนะครับแล้วก็ใส่ถ้วยปลูกเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตร ที่ทางผมทำ ทาง ที่ผมทำนะครับเพราะว่าผมก็เคยปลูกแบบ ในแบบว่าแผ่นโฟมแล้วมันงอกไม่ค่อยดีนะครับนะก็เลยใช้วิธีนี้เลยตั้งแต่นั้นมานะครับ แล้วก็ทำให้ผักโตไวเหมือนกันนะครับผมขายไป ได้ สองสามรอบแล้วนะครับก็ทำวิธีการนี้นะครับอีกวิธีการการหนึ่งของผมที่ผมทำก็คือ จะ ใส่ถาดนะครับใส่ถาดหลุม นี่ถาดหลุมแบบนี้ทุกคนนะ มีสองแบบที่ผมทำนะครับนะ อันนั้นก็คืออยู่ที่โรงเรือนแล้วนะครับ ใส่ถาดหลุมแบบนี้ทุกคน เอาขุยมะพร้าวก็ได้นะผมทำสองแบบก็คือ พีทมอสนะครับพีทมอสล้วน กับขุยมะพร้าวล้วนขุยมะพร้าวก็ขึ้นดีเหมือนกันนะครับทุกคน ขึ้นดีนะครับ นี่ก็คือสองแบบที่ผมทำนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้นะ ใส่ในถาดไดสูแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นคลิปการเพาะขึ้นฉ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะในแบบว่า ในแปลงดินทั่วไป หรือจะในระบบไฮโดรแบบนี้นะครับ ท่านใดเพาะขึ้นฉ่ายก็สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับ ในคลิปนี้มีผลิตภัณฑ์แนะนำนะครับ ที่นำมา จำหน่ายนะครับ ก็คือเมล็ดพันธุ์ขึ้นฉ่าย อุปกรณ์การปลูกต่างๆนะทุกคนนะ เป็นแท็กผลิตภัณฑ์ ท่านใดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็จะมีพืชพันธุ์ ที่สามารถซื้อซื้อหาได้ง่ายได้นะครับ เพียงกดเข้าไปในแท็กผลิตภัณฑ์นะครับ ก็เป็นการสนับสนุนช่อง ในทางอ้อมด้วยนะครับนะ เผื่อได้ค่า มาม่าปลากระป๋องนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิป แนะนำการปลูกขึ้นฉ่ายแล้วก็เมล็ดพันธุ์ขึ้นฉ่ายแบบนี้นะครับ ทุกคน นะอัตราการงอกดีมากเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ